สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกดซับสไครบ์ครับ สิตั๋วนางเอก MV ยืนหนึ่งครับพี่น้องครับ แอดมินไม้ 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 บอสโจมาน่ะ บอสโจมา ลุกแม่ ลุกแม่ เอ้า บอสมานั่น มานอนเสืออยู่ บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่นี่ นั่นบอสมาแล้วนะ ฮะ บอสมาแล้วคือยังบ่ลุก ลุกแม่ เอ้า สิมานอนจั่งใด เจ้าของบ่ได้เฮ็ดงานบ่
ทำค่ะ
ฮะ
ทำค่ะ
เอา คนอื่นเขายังเฮ็ดงาน เจ้าของเพิ่นมานอนบัดนี้
อ๋อค่ะ หนูสิไข้ หนูก็เลยมา
อ๋อ หนูสิไข้ ต้องฉีดยาได้แบบนี้ ต้องจับฉีดยาได้นี่ จังสิหาย มื้อแลงเด้อ สิพาไปหาหมอเด้อ มื้อแลงเด้อ เออ สิพาไปจับฉีดยา <laughs> มาครับ มาเบิ่งบรรยากาศบัดนี้พี่น้อง เวทีตั้งยังไงบัดนี้ครับ นี่แหละครับ วังเว้นเขาจอดรถพักกันอยู่นี่แหละครับ โรงรถของโรงเรียนนี่นะครับ พี่น้องครับ ก็จอดอยู่นี่แหละครับ แล้วบัดนี้เวทีตั้งนี่ครับ หันหน้าออกไปถนนครับ ถนนใหญ่ครับพี่น้องครับ เนี่ย เวทีตั้งแล้วครับ ตั้งหันหน้าออกถนนใหญ่เลยนะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศสดๆ ถ่ายเห็นสดๆ เลยพี่น้องครับ พามพาม พามพาม มาร์ค เออ ทีมประดับใกล้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วเหรอ เสร็จแล้วใช่ไหม เจ๊กร สนั่นหวั่นไหวไหมคะคืนนี้ เหมือนเดิมเหมือนเคยครับ เจ๊กรบอก สนั่นหวั่นไหวแน่นอน เสร็จแล้วครับ พี่น้องครับ ต่อไปก็สิเป็นทีมงานบ่หลับบ่นอนแล้วครับ บัดนี้สิขึ้นไฟประดับครับ บัดนี้ กับทีมงาน LED ครับพี่น้องครับ บรรยากาศหน้างานอะไรครับนี่ครับ โอ้ย สาดเสื่อกันมาแล้วเด้อนี่ หาว่าก็ได้ โคราชบ้านเอง โชคชัย สาดเสื่อมาแล้วพี่ละครับ จัดอยู่ในสนามโรงเรียนเลยครับ พี่น้องครับ หันหน้าออกถนนใหญ่ครับ คืนนี้ครับ ค่ำคืนนี้ครับ หันหน้าออกถนนใหญ่เลย
สวัสดีค่ะ
ครับ อาบน้ำอาบไทยแน่เด้อ
อาบแล้วค่ะ
อาบน้ำอาบทุ่งแน่เด้อ
<laughs> นี่เป็นเก่าๆ บ่ อุ้ย ทำปกสวยอ่ะ
อาบ
เบิ่งหนวดแน่ขาวปุนลุน้
โอ ยอย่าท่วงหลายแหมเซเว่นมันอยู่ไกล
ใกล้หายังอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เอง
อีนี่บ่
เออ หนาหนวดขาวปุนลุน
เอายังมาเพิ่นว่าเมื่อคืนคือว่ากิโล
คือคนไปตัดอ้อยมานี่ คือคนไปตัดอ้อยมานี่
นั่นเศร้าเศร้า
เมื่อคืนคือว่ากิโล เพิ่นบอกเซเว่นกิโลนึงก็เลยโอ้บ่กล้าอันนี้ไง
ยายเซเว่นอยู่นี่ฝั่งตรงข้ามนี่ทางเขานี่
นี่บ่
เออ ไปหาก้นหนวดก้นเข้าออกไง เห็ดคือคนบ่อาบน้ำ เห็ดคือคนไปตัดอ้อยมานี่
อืม
อีหลี เป้าอีหลี
เว้าใส่โต๊ะละแป้งมันมาเน้นน้ำเฮา
เบิ่ง
บอกใส่โต้ยัง
อันนี้เขายังเบิ่งคือคนอาบน้ำเด้ ผิวพรรณเขาเบิ่งเจ้าของไง
ข้อยบ่มีแบ่งร้อยข้อยมีแต่แบ่งพัน
เบิ่ง เปรียบเทียบด้วยครับหน้าแอดมินเต๋าครับ ครับเบิ่งหน้าเซบีบัดนี้
บู
เอ้ยแตกต่างกันแห้งครับพี่น้องครับ
ย
แตกต่างกันหลาย
ยังพันยัง
อีหลี ทีมงานแอดมินอีกคนหนึ่ง กูอู่งานแล้ว นอนอยู่ในเป้น่ะนะ แอดมินไม่
เอาบอก
อย่าบอกโอ้แม่ทั่วสิลง
วายุนั่งไปใส่เงียบ
ปลุกกับบ่ลุกบ่แมนนั่งบอกว่านั่งคือสิเป็นไข้นั่งวะ
ๆโอ้
ก็เลยบอกว่าเออนอนลูกนอนลูกมื้อแรกสิพาไปฉีดยาดอก ฉีดจักเข็มหนึ่งถ้าบ่หายก็ฉีดอีกเข็ม
เข็มเท่าใดพ่อเข็มเท่าใด
เข็มบ่แพงดอก เข็มมันก็แล้วแต่ขนาดอีกว่านี่
คิ้วคิ้วใบหนาเวลาเว้าเด้
เข็ม
เข็มบ่แพง
เข็มบ่แพงดอก เข็มแต่ละเข็มก็ มันก็แล้วแต่ขนาดเนาะคนฉีดนะ
เออ
บางคน เข็มน้อยเข็มใหญ่
48 46
เข็มสั่น
เข็มกลางเข็มยาวเข็มสั้นเข็มน้อยเข็มใหญ่
จะมาหาเว้าเสีย
ไอ้ยังบ่เว้ายังไงฮึ เอ้าเวลาต้องไปฉีดต้องฉีดเข็มใหญ่เข็มน้อย ฮะไอ้มินเต๋า
โอ้ย แต่ก่อนเรื่องหยังกันดอก
โตบ่เคยฉีดยาบ่
บ่
เออเคยจะถือฉีดมันวะ
เขาว่าหยังไลฟ์สดอยู่นี่
เอ้า เขาเอาเรื่องฉีดยาเอา
ก็ไปให้หมอเขาฉีดหมอเขาก็ฉีดยาให้อยู่แล้ว
เออ
เอาเดี๋ยวเสียประเด็นกับเสียไปเดี๋ยวมันนี่เมื่อวานนี่เป็นกับคนขับรถโตเด้อ
เออเออ
ไอ้หยังมามา
ฮะ
ไอ้หยังมามา
เฮาสิพาแอดมินน้องไม้ไปฉีดยา
เออ
ขอยไปแทน
เพิ่นคือสิส่งบ่สบายเพิ่นว่า
หายเลยลูกหายเลยลูกหายเดี๋ยวแม่ไปแทน
ก็เลยว่าเดี๋ยวสิพาไปฉีด
หายเดี๋ยวแม่ไปแทนค่ะ
เออ
เดี๋ยวคุณแม่ไปแทนเองเลยนะคะ
ครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ
ออกข้างหน้ารถที่ออก อาหาร
กินจนกระปูเบิด
อุ้ยเมื่อนั้นนะบอกซื่อๆเด้อ
พี่น้องแอดมินเต๋ากินกับปูจนเบิด
เออ
ถุงไหมผู้เดียวไหม
กินจนต้องบอกว่า หนูพี่ขอเวลาก่อนนะพี่อืดแห้ง
โอ้ทีมงานไฟไลน์มาอีกแล้วครับท่านผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับไฟลายรวมถึงโสมโอทีชีวิตโอเลยมาอีกแล้วพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้องครับบรรยากาศยามแลงๆตั้งเวทีแล้วพี่น้องครับหันหน้าไปทางบนแล้วครับหนทางครับโอ้ตื่นแล้วเว้ยตื่นแล้วเว้ยเดี๋ยวสิไปแก่งกันมินไม้ก่อนกะว่าสิกินยาหรือสิฉีดยาฮะถ้ากินยาก็สิเอายามาให้ถ้าฉีดยาก็สิพาไปฉีด
กินยาดีกว่า
โอ้ฉีดยามันสิหายเร็วกว่าได้สิพาไปหาหมอหมอก็สิถามว่าเอาเข็มน้อยเข็มใหญ่เข็มสั้นเข็มยาวฉีดแล้วแต่ขนาดเข็มเขาว่าจังซี่อีหลีเนาะตันเนาะตันเคยฉีดยาบ่เอาบ่ฮู้บ่โอ้มานี่มานี่พามาขอยามานี่เร็วโอ้เราแต่งตัวอยู่เราแต่งตัวอยู่เอาไปใส่ปะนี่ไปใส่ปะนี่
ผมเลยนั่งตากแดดเลยครับ
โอ้ยเป็นทหารต้องอดทนเป็นทหารต้องอดทนแม่ปูนไปปูนไปปูนใกล้แล้วไอ้มินไม้ใกล้แล้วครับใกล้สิได้พาไปส่งบ้านแล้วบ่ไหวแล้วไอ้มินไม้บ่ไหวแล้ว
มื้อวานมันหนาวมื้อนี้พัดมาร้อนแหม
ใกล้สิได้พาไปส่งแล้วเอาครับเดี๋ยวอัปเดตคลิปต่อไปครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามกด Subscribe ครับดันช่องเสี่ยบี้ให้ถึงแสน Subscribe ครับถึงแสนเสี่ยบี้สิมี gift voucher บ่แม่น gift voucher สิมีของนะครับตอบแทนแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe ครับสิเป็นหยังฝากติดตามครับพี่น้องครับโอเคครับสวัสดีครับ
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับ9วัน9คืนราคา
999 บาท
999 บาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ก่อนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกาแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์ งวดที่แล้วเพิ่นว่าใส่สุดเพชรงวดนี้เพิ่นสิมาเห็นหยังให้พี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวาน
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ต้อนรับปีใหม่ค่ะ 190 บาทค่ะ
119 บา
119 บาท
ท หยอกหยอกราคา119 บาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ129 บาท
129
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ 26 ปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียวไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งแม่เขายืนเมาแม่น้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่ 4 เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่26อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่3เพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนมองไหมน้องรวมหมดเป็น4เพลงพอดีครับช่วงคอนเสิร์ต ทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับ999 บาทเหมาไปเลยครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ